โอเคครับ ก็ขับรถมาจาก รังสิตนะครับ มาโคราชนะครับ มาที่อำเภอเมือง <coughs> ก็เหยียบตั้ง cruise control ไว้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบ เอ้ย เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็มาดูกันว่าใช้น้ำมันแค่ไหนนะครับ ก็มีน้ำมันเดิมมีครึ่งถังนะครับ เฉลี่ยรวมประมาณ สิบสามจุดสาม นะครับ อันนี้เฉลี่ยผมไม่ไม่ได้ตั้งใหม่ตั้งแต่เติมน้ำมันมานะครับ มันก็เลยเยอะหน่อย โอเค มาดู ที่ทำได้กันครับ ก็ เกือบสามชั่วโมงครับ สองร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร สิบสี่จุดหก ลิตรนะครับ ประมาณนี้ โอเค โอเค สวัสดีครับ ก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็เดินทางกลับจากโคราชนะครับ ที่ตรง ลำช้างจอหอนะ กลับมาที่กรุงเทพนะครับ แถวบางแคนะครับ ก็ อันนี้ก็ ค่าเฉลี่ยอะไรครับ ประมาณ สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ให้เราคำนวณได้เนาะ มาดู average speed หกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ทั้งทริปนี้ใช้ได้ ใช้ระยะทางที่ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับ โอเค เดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ ผมมีหยุดพักบ้างพอดีว่านั่งทำงานไปด้วย ขับรถไปด้วยครับ ก็เลย <laughs> ต้อง ต้องจอดพักเยอะหน่อยนะครับ ก็ ตกอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง ลิตรต่อกิโลเมตรนะครับ อยู่ที่ เอ๊ะ ไม่ใช่ ใช้น้ำมันที่ สิบเก้าจุดสอง ลิตรนะครับ แล้วก็ ระยะทาง สองร้อย เก้าสิบสาม จุดสาม นะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นรีวิวครับ ให้เพื่อนๆดูว่า อันนี้ใช้ความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงน้ำมัน e20 นะครับ ก็ออกมาแล้วก็เติมนะครับ มันก็เลยเป็น เก้าสิบสาม นั่นเอง นะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นรีวิวให้เพื่อนๆดูเป็นไอเดียนะครับ ว่าขับประมาณนี้นะครับ ก็จะได้กินน้ำมันประมาณเท่านี้ครับ